สวัสดีครับวันนี้พาคุณแม่มารับยาที่บ้านหมอดำนะครับที่บ้านคา จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็เลยขออนุญาตถ่ายทำคลิปนิดนึงนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่บ้านหมอดำนะครับผมที่นี่นะครับ บ้านลำพระนะครับ นี่ครับอากาศทั่วๆไปนะครับผม นี่เป็นยาหม้อที่หมอส่งทางไปรษณีย์ให้ผู้ป่วยนะครับผมครับ ก็นี่บรรยากาศบ้านหมอนะครับนี่ครับ ครับผม วันนี้ก็พาคุณแม่มานะครับ นี่คุณแม่ครับผม นี่ครับถ่ายทั่วๆไปนะครับ วันนี้วันธรรมดาครับคนน้อยถ้าวันเสาร์อาทิตย์จะคนจะเยอะนะครับป่วยนี่จะอยู่คัดกรองนะครับผม ครับ ก็จะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับผม อยู่ตรงนี้ บ้านลำพระนะครับผมตรงนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศถนนทั่วไปนะครับตรงนี้นะครับ ก็ วันนี้เป็นวันพุธนะครับผมวันนี้ วันพุธที่3มีนาคม64นะครับก็คนน้อยหน่อยครับผมวันนี้ก็นี่ครับบรรยากาศนี้ตอนนี้จะเป็นร้าน ขายอาหารนะฮะ ครับผม เป็นลานจอดรถนะครับผม ก็นี่ครับลานจอดรถก็กว้างนะกว้างขวางเลยครับผมนี่ครับเป็นลานจอดรถสำหรับผู้ป่วยนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็น ขายอาหารนะครับขายอาหารขายกาแฟขายผลไม้นะครับ นี่ครับจะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปอุดหนุนสับปะรดหน่อยฮะไม่แน่ใจว่า6 บาทนี่คือโลละ6 บาทนี่ครับนี่ ไปอุดหนุนสับปะรด <laughs> นี่ต้องมาอุดหนุน <laughs> ครับผมนี่ครับ ก็
ไอ้เกลี้ยงมากมายไม้ฟ้า
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ลานจอดรถบ้านหมอดำนะครับผม